ผมมีเพื่อน 2,346 คน แต่ผมกลับรู้สึกเดียวดาย ผมคุยกับพวกเขาทุกวัน แต่ไม่มีสักคนที่รู้จักผมจริง ปัญหาคือผมไม่อาจสบตาพวกเขาได้ เวลาที่เราคุยกัน ทำได้แค่มองชื่อบนหน้าจอ ผมจึงถอยออกอีกครั้ง แล้วมองไปรอบๆตัว จึงพบว่าสิ่งที่เราเรียกว่าโซเชียล มันคือการเปิดหน้าจอคอมพิวเตอร์ และปิดประตูห้องของเราแทน
เทคโนโลยีเหล่านี้ล้วนเป็นเพียงภาพมายาของมิตรภาพและความรู้สึกร่วม แต่ถ้าหากคุณลองถอยห่างจากเครื่องมือที่สร้างความหลงเหล่านี้ออกมา คุณก็จะพบกับโลกอันอลหม่าน โลกที่ทุกคนตกเป็นทาสของสิ่งที่เราสร้างขึ้น โลกที่ทุกคนสนใจแต่ตนเอง ภาพลักษณ์ที่ดีของตนเอง โลกที่เราแชร์สิ่งสวยงาม แต่มันกลับไร้ซึ่งอารมณ์ เราดูมีความสุขกับสิ่งที่เราแชร์ แต่มันจะมีความสุขจริงหรือ หากไม่มีใครอยู่กับเราเลย
จงอยู่กับเพื่อนของคุณ และพวกเขาจะอยู่กับคุณเช่นกัน แต่คุณจะไม่มีใครเลย หากการที่คุณอยู่กับเพื่อนนั้น เป็นเพียงการอยู่ด้วยกันผ่านตัวอักษรที่ตกแต่งขึ้น เพื่อให้ถ้อยคำเหล่านั้นดูดี
เราแกล้งทำเป็นไม่เห็นความโดดเดี่ยวในสังคม เราเรียงร้อยคำพูดเพื่อให้เราดูดีขึ้น โดยแทบไม่รู้ด้วยซ้ำว่ามีคนฟังเราอยู่หรือเปล่า การอยู่คนเดียวไม่ใช่ปัญหา หากเราใช้เวลาที่เราอยู่คนเดียวไปกับการอ่านหนังสือ การออกกำลังกาย เพราะสิ่งเหล่านั้นเป็นสิ่งที่ดีต่อตัวคุณ ดังนั้นเมื่อคุณอยู่ในที่สาธารณะ แล้วรู้สึกโดดเดี่ยว คุณไม่จำเป็นต้องหยิบมือถือขึ้นมาเพื่อหารายชื่อของเพื่อนคุณ แต่คุณเพียงแค่มองไปรอบๆ ลองคุยกับคนอื่น ใช้ชีวิตอยู่กับคนอื่น ความโดดเดี่ยวเหล่านั้นก็จะหายไป
ผมไม่ชอบความเงียบบนรถโดยสาร ไม่มีใครกล้าพอที่จะเริ่มคุยกัน เพราะกลัวถูกมองว่าประหลาด เราเริ่มกลายเป็นสัตว์ไร้สังคม และถูกสังคมบังคับให้ใช้ชีวิตแบบหุ่นยนต์ จนเข้าใจได้ว่ามันคือเรื่องธรรมดา
เมื่อก่อนเราได้วิ่งซนกับเพื่อนๆในสวนสาธารณะ ปีนต้นไม้ เล่นชิงช้าด้วยกัน แต่ตอนนี้มันกลับเงียบเหงา ไม่มีเด็กๆอย่างเช่นแต่ก่อน เด็กๆเริ่มห่างไกลจากศาสนา ไม่เข้าวัด ทำบุญ สายตาและสุขภาพก็เริ่มเสีย เราคือเด็กรุ่นที่โง่งม ได้ใช้สมาร์ทโฟน แต่กลับโง่มากยิ่งขึ้น คุณลองหันมองสิ่งรอบตัว เงยหน้าจากมือถือ ลองหันไปคุยกันอย่างเช่นแต่ก่อน แล้วคุณก็จะพบกับความสุขที่แท้จริง แต่ทั้งหมดนี้จะไม่มีโอกาสได้เกิดขึ้น คุณจะไม่มีโอกาสได้พบเจอมัน หากคุณยังก้มหน้าและไม่เห็นในสิ่งที่คุณพลาดไป
เงยหน้าจากมือถือ
และปิดหน้าจอซะ
ชีวิตเรามีจำกัด
อย่าเสียเวลาไปกับโลกของอินเทอร์เน็ต
โลกที่ไม่ให้ความสุขที่แท้จริงแก่คุณ
กลับมาสู่โลกกว้าง หยุดวิดีโอนี้และใช้ชีวิตจริงเสียที
หยุดวิดีโอนี้และใช้ชีวิตจริงเสียที